ครับในการทดลองที่ 3 นะครับ มีวัตถุประสงค์ก็คือให้เราหาความสัมพันธ์ระหว่าง แรงดันตกคร่อมอุปกรณ์ R และ C นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวอุปกรณ์ เมื่อวงจรอยู่ในวงจรกระแสสลับ แล้วก็ศึกษาเรื่อง AC coupling นะครับ bypass ของ A ด้วยวงจร RC แล้วก็ศึกษาวงจรกรองความถี่แบบ passive นะครับด้วยวงจร RC ก็พวก high pass low pass ครับ อุปกรณ์นะครับจะมีอยู่ 6 ตัว มีตัวใหม่มา 1 ตัวนะครับก็คือตัว capacitor ตัวแรกนะครับคือมัลติมิเตอร์แบบมือถือ แล้วก็ตัวที่ 2 คือตัวจ่ายแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็ function gen แล้วก็นี่ออสซิลโลสโคปนะครับ เป็นตัววัดคลื่นแรงดัน แล้วก็ breadboard ไว้ต่อวงจรนะครับ ตัวต้านทานก็จะมีอยู่ 2 ตัว มีตัว 100 โอห์มกับตัว 1,000 โอห์ม ตัว capacitor นะครับ มีตัว 1 ไมโครฟารัดกับ 10 ไมโครฟารัดนะครับ อย่างละตัว ก็ ข้อที่ 1 นะครับ ให้ต่อวงจรตามรูปที่ 1 โดยใช้ตัวโหลดเป็นตัวเก็บประจุนะครับ ขนาด 10 ไมโครฟารัดเราก็เอาตัว 10 ไมโครฟารัดมาใส่เป็นโหลดนะครับ ทีนี้เราก็ต่อตามรูปนะครับ เราจ่ายไป 6 VPP ใช่ไหมครับ ก็ เราก็ปรับเป็น 3 เราก็จ่ายไปเข้าที่ขา ขั้วบวกของตัวต้านทานตัวเก็บประจุ แล้วก็เอา 1 ก็มาต่อด้วยนะครับ ตัว channel 1 ก็มาต่อด้วย แล้วก็นี้ก็เป็นกาวนะครับ กาวแต่ว่าจริงๆกาวต้องแยมมาอยู่ตรงนี้ เชื่อมกับตัว 1,000 นะครับ คือนี้ แล้วก็ channel 2 ก็อยู่ตรงนี้ ที่จริงต้องเอากาวมาอยู่นี่ด้วย ครับ ก็มา 1.2 นะครับ 1.2 ให้ใช้เครื่องกำหนดสัญญาณจ่ายรูปคลื่นไซน์ขนาด 6 VPP ที่ความถี่ 20 เฮิรตซ์ก็ เราก็จะจ่ายอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์นะครับที่ความถี่ แล้วก็แรงดันไฟฟ้านะครับไอตัว amplitude เราจะจ่าย peak อยู่ที่ 3 นะครับ 3 VPP เพราะว่าเขาบอกใช้ 6 แต่เราใช้ 3 เพราะมันเหมือนเครื่องนี้จะจ่าย 2 เท่านะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้เป็นไซน์ ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ต่อมานะครับ 1.3 ให้ตรวจสอบนะครับ สายโผบที่เราต่อเข้ากับออสซิลโลสโคปตั้งค่าให้มันเหมาะสมนะครับ ก็ดูการทดลองที่เราเอามาประกอบ เอาวัด เอาแรงดันตกคร่อม AB พร้อมทั้งปรับสเกลแกนเวลาและแกน amplitude แกน y นะครับ แกน x แกน y เพื่อให้รูปคลื่นแสดงบนหน้าจอมีขนาดที่เหมาะสม พอมีขนาดที่เหมาะสมแล้วให้อ่านค่าแล้วก็บันทึกค่าของ amplitude นะครับ หรือจุดสูงสุดพวก VP นะครับ ของแรงดัน VC VC คือเป็นตัวคลื่นของ Channel 1 นะครับ ตัวคลื่นของ Channel 1 คือตัวนี้ นี่คือตัวคลื่นของ Channel 1 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว <coughs> คลื่นของ Channel 2 นะครับ ก็วัด peak ของมันจะอยู่ที่ 1.7 1.7520 นะครับ ก็บันทึกลงไป ก็จะ ได้ค่าแบบ ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ปรับขึ้นความแรงดันอะไรตามคำสั่ง ก็ ต่อนะครับ 1.4 ใช้โพบที่ต่ออยู่กับ Channel 2 นะครับ วัดก็เหมือนกันครับ วัดเหมือนกัน อันนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ อันนี้เขาบอกไว้ให้กลับขั้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัววงจรเราเหมือนตรงนี้มันกลับขั้วอะไรกันอยู่ เราก็กลับขั้ววิธีกลับขั้วนะครับ เราก็ทำการ กดตรงนี้นะครับ invert ให้ปรับเป็น on นะครับ มันจะมีรูปที่ปรับเป็น on เดี๋ยวผม หารูปนี้ครับ จะเห็นว่าปรับเป็น on เรียบร้อยละ1.5 ปรับเป็น on แล้วก็ 1.6 นะครับ ให้ใช้ cursor อ่านค่า amplitude นะครับของ VR เมื่อกี้เราอ่านของ VC แล้วใช่ไหมครับ รอบนี้ก็อ่านของ VR ก็จะได้ค่าตามนี้ครับ VR ที่ อันนี้คือมันจะมีอยู่ 3 ช่วง เดี๋ยวผมเอาอันนี้เปิดกำกับนะครับ โอเค ฮะ ใช้ cursor อ่านค่า amplitude ของดันตกคอม VR คือตัว Channel 2 ก็ตัว Channel 2 ตัวแรกของเราจะอยู่ที่ 2.125 โวลต์นะครับ ก็นี่ครับ 2.125 โวลต์ แล้วก็ 2.594 นะครับก็ 2.594 แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือวัดระยะห่างครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันตัว Channel 2 นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ ตัว Channel 1 มันจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็เอาตัว T1 อะครับ มาวางตรงนี้ ตัว T2 วางตรงนี้ เราก็จะได้ตัว time delta นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปในช่องนี้ได้เลย ช่องนี้ครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ ทำแบบนี้ซ้ำจนครบทั้ง 3 ความถี่นะครับ ช่วงความถี่ 3 ช่วงความถี่ แล้วก็ ลบอันนี้ออกก่อน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้ นี่ก็ time delta ของอีกช่องหนึ่ง ช่องนี้ จะมี 3 ช่อง โอเค ก็มาที่ อันนี้ 1.7 นะครับ 1.8 มันก็ 1.7 บอกว่าให้หาค่า IC นะครับ คำนวณได้ดังนี้ เราก็คำนวณตามนั้น เราจะได้ค่านี้มันครับ อันนี้คือตัวอย่างเลขที่คำนวณออกมาได้นะครับ อันนี้มันคือค่าของเดลต้านะครับ แล้วก็อันนี้คือค่าของ ตัว Z นี้นะครับ ผมจำไม่ได้เรียกว่าอะไร โอเค ส่วนไอค่า IC นี้ก็เข้าส่วนนั้นได้เลยครับ ก็วงจรเราตัวต้านทาน 1,000 ใช่ไหมครับ ก็ เอาตัว V ตัวอะไรนะ เอาตัว VC ไม่ใช่ ตัว VR มาหารกับ 1,000 ก็เอาตัวนี้หาร1 หาร 1,000 เราก็จะได้ค่าIC มา ครับ หาร 1,000 ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ เปลี่ยนหน่วยของมันเป็นลบกำลังลบ3ก็ใส่เลขเดิมเข้าไป แต่ว่าแบบเปลี่ยนเป็นมิลลิแอมมิลลิแอมให้หมด โอเคครับ อันนี้ก็ข้อ 9 ข้อ 10 ก็เสร็จเรียบร้อยละ มาที่ข้อ 11 นะครับ คือให้ทำซ้ำก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาดูต่อที่ข้อ 2 อันนี้คือรูปก็จะเป็นดังนี้นะครับ อันนี้ก็ channel 2 นี่ก็ channel 1ออกมาแบบนี้แบบนี้ ก็อยู่ที่ 1 โวลต์ by divider channel 2 ก็ 1 โวลต์ by divider เวลานะครับจะเป็น 20 microsec by divider time by divider โอเค ก็มาที่ 2.1 นะครับ ให้ต่อรูปตามรูปที่ 4 ก็ต่อเข้ามาก็ตัวไฟนะครับ จ่ายเข้ามาที่ตัว capacitor ขั้วบวกนะครับ จ่ายอยู่ที่ 4 VPP ทีนี้ก็เชื่อมกับตัว 100 โอห์ม ก็เชื่อมกับตัว 100 โอห์ม 100 โอห์มก็ต่อเข้ากับกาวขากาวนะครับ ข้างไอ้ขาตรงนี้ก็ต่อเข้ากับกาว Channel 1 นะครับก็อยู่ตรงนี้ Channel 2 นะครับก็อยู่ตรงนี้ ก็ตามนี้ครับ แล้วก็ 2.2 ใช้เครื่องกำเนิดสัญญาณจ่ายสัญญาณรูปคลื่นไซน์นะครับ กดปุ่มนี้ แล้วก็ปรับเป็น 4 VPP ก็คือ 2 VPP ปรับ offset นะครับให้เป็น 2 แล้วก็ปรับคลื่นความถี่ให้เป็น 3,000 จะเห็นว่าตรงนี้ปรับผิดนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายอันที่แก้ไว้ แต่ว่าแก้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ต่อมา 2.3 ก็เอา Channel 1 Channel 2 ต่อก็ต่อเรียบร้อยละ มาที่ 1.4 เอ้ย 2.4 ปรับรูปคลื่นบน oscilloscope ให้เหมาะสมนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ มันมีเงื่อนไขคืออันนี้ต้องเท่ากันนะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ก็มาดูต่อ 2.5 ก็ให้วาดรูปลงไปนะครับ ก็ใส่รายละเอียดลงไป วาดลงไป 2.6 ปรับ offset กลับเป็น 0 ก็ปรับกลับเป็น 0 2.7 แล้วก็วัดค่าตามตารางที่ 2 นะครับ ตามตารางที่ 2 ตารางที่ 2 อยู่นี่ ก็จะมีคลื่นความถี่ 1,000 คลื่นความถี่ 2,000 คลื่นความถี่ 3,000 แล้วก็วัดตามนั้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวผมเอาแถวอันนี้ เดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อน 906105ผมตกตัวนี้ไปนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ แต่ว่าผมถ่ายพวกนี้ไว้หมดเลย ก็ 906.3 ใช่ไหมครับ ก็นี่ 906.3 แล้วก็ปรับคลื่นความถี่เป็น 2,000 แล้วก็วัดได้ 1.5 ก็ใส่เข้าไป วัดอีก ก็จะได้ 1.178 เอ้ย 87 ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ปรับขึ้นเป็น 3,000 แล้วก็วัด ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนี้ มา 3.1 นะครับ ต่อวงจรตามรูปที่ 6 ต่อวงจรตามรูปที่ 6 ก็จ่ายไฟ 4 VPP เข้ามาที่ตัวต้านทาน 100 ก็จ่ายไฟเข้ามาที่ตัวต้านทาน 100 ตัวต้านทาน 100 วิ่งไปหาตัว capacitor 1 ไมโครฟารัด แล้วก็ตัว capacitor ก็ต่อเข้ากับกาวขาข้างล่าง ก็เรียบร้อยแล้ว มาที่ 3.2 นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้ ก็จาก 4 ก็ปรับเป็น 2 offset เป็น 0 ก็ 0 อยู่แล้วนะครับ จากข้อที่แล้วความถี่ก็ 1,000 1,000 เฮิรตซ์มานะครับ 3.3 บอกว่าให้ต่อ channel 1 กับ channel 2 เข้าจุด A และจุด B ก็เรียบร้อยแล้วที่เปิดรูปให้ดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ อันนี้คือขา channel 1 นะครับ อันนี้ก็ channel 2 จุด A จุด B แล้วก็ 3.4 ปรับรูปคลื่นให้ channel 1 กับ channel 2 มีค่าเท่ากัน แล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็วาดลงไปก็ผมถ่ายมารวดเดียวเลย ก็ใส่รายละเอียด ก็ตามนี้ครับ แล้วก็ปรับ offset เป็น0ก็ปรับเป็น0อยู่แล้ว แล้วก็ปรับความถี่ตามตารางที่ 3 ตารางที่ 3 คือความถี่ 1,000 2,000 3,000 นะครับ ก็ตามนี้ครับ จะได้ตามนี้ 1.687 กับ 1.437 ใช่ไหมครับ ก็วัดแล้ว 1.687 1.437 อันนี้ก็ผลการวัดจริงๆนะครับ 1.5 9.6.3 เอ้ย906.3 แล้วก็อันนี้ก็ตอนนี้ตามนี้นะครับ ก็ใส่ค่าตามไป ที่ผมเปิดให้ดูได้เลย ต่อมาก็วิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ ถ้าเราดูจากการทดลองที่1นะครับ เราจะเห็นว่า VC จะลดลงทุกครั้งนะครับ ที่ความถี่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ VR จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ความถี่เพิ่มขึ้นนะครับ การทดลองที่2นะครับเหมือนกัน VC ก็ลดลงเมื่อ F เพิ่มขึ้นนะครับ VR ก็เพิ่มขึ้นเมื่อ F เพิ่มขึ้นก็เหมือนอันนี้เลย แต่ว่าอันที่4นะครับก็คือ VC ยังลดลงอยู่เมื่อ F เพิ่มขึ้น ความถี่เพิ่มขึ้น แต่ VR จากที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ2ค่านั้นมันกลับลดลง เพราะอะไรครับมาดูที่สรุปผลการทดลอง จะเห็นว่าทุกครั้งที่เราเพิ่มความถี่ขึ้นนะครับ VC จะลดลง เป็นทั้งข้อการทดลองที่ 1 2 3 นะครับ เพราะว่าสมการของมันก็คือ 1 ส่วนด้วยความถี่คูณ 4 ก็ความถี่เพิ่มขึ้นก็ผกผันกันนะครับ ตัว VC ก็จะลดลง แต่การทดลองที่ 1 กับ 2 VR จะเพิ่มขึ้น การทดลองที่ 3 VR ลดลง เหตุผลเพราะว่าเราการทดลองที่ 1 กับ 2 เราต่อแบบ High Pass นะครับ ความถี่เพิ่มขึ้นแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็การทดลองที่ 3 ก็เป็น Low Pass นะครับ ความถี่เพิ่มขึ้น แรงดันลดลง ก็จะเป็นตามนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วให้เราต่อออกแบบวงจร High Pass นะครับ ก็ High Pass ก็จะตัว capacitor จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวต้านทานจะอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้สมการนี้ได้เลยครับ capacitor เราหาค่า capacitor ก่อนว่าค่ามันเท่าไหร่ ตอนนี้ผมกำหนดให้เราจ่ายไฟเป็น 4V PP นะครับ แล้วก็ตัวต้านทานเป็นตัว 100 โอห์ม อันนี้คือผมกำหนดค่าล็อกมาเลย แล้วก็เรามาหาดูครับว่า capacitor ต้องมีค่าเท่าไหร่ สูตรของมันนะครับคือ1ส่วน2พาย ความถี่กับ XC XC ก็คือได้จากอันนี้อีกทีนะครับ VC ส่วน I VC เราจ่ายไฟมา 4 ใช่ไหมครับ มีตัวต้านทาน 100 เอา 4 หารด้วย 100 โอห์ม ก็จะได้อยู่ที่ 400 มิลลิโวลต์เอ้ย40 มิลลิโวลต์ แล้วก็ 40 นี้แทนค่า XC แล้วเราก็แทนค่าเข้าไปในสมการครับ ก็จะได้ค่าของตัวเก็บประจุมา แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ข้อ2นะครับ High Pass High Pass เราจะย้ายตัวต้านทานมาอยู่ด้านบนตัว capacitor นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ค่าเหมือนเดิมก็เป็น 40 เหมือนเดิม แล้วก็แทนค่าลงไป จริงๆ ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ 40 นะครับ ผมใส่เป็น 0.04 เพราะว่า 40 นี้มันคือหน่วยมิลลิ ผมขี้เกียจแปลงที่หลังนะครับ ก็ใส่ตรงๆไปเลย ไอ้ข้อนี้ก็เลยจะได้อยู่ที่ 389 ไมโครฟารัด จะได้ตามนี้นะครับ ก็จะครบทุกการทดลองแล้วครับ ขอบคุณครับ